สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้ครับ
ครับ สวัสดีครับชื่อซีนะครับ
ผมคีนครับ
วันนี้มาร่วมงานมายาว
ใช่ครับ
เปิดผมเสียงกรี๊ดสนั่น
โอ้รู้สึกตื่นเต้นนะครับผม
ตื่นเต้นมากเลยครับตื่นเต้นเหมือนเดิมที่เราเคยบอกก็คือแบบว่าก็ดีใจที่มีทุกคนมาหา
อืมมาร่วมเชียร์พี่ๆเขาด้วย
เอายังไงวันนี้เรา เป็นไงเท่ไหมเท่เราเท่ไหม
เท่ไหม
เราเราเราเท่เราเท่
ครั้งนี้เป็นไงครับ
เราเราเราก็เท่ได้อยู่เราก็ได้อยู่ใช่ไหม
เราได้อยู่
ได้ได้ได้แปลว่าได้ได้อยู่
แปลว่าได้ แปลว่าไม่ได้ <laughs> ได้ได้สิ
ได้ได้เลยได้เลยได้เลยล่ะ ครับได้ ครับพี่
ครับวันนี้
ตื่นเต้นมากเลยครับ คนเยอะมากเหมือนเดิม แล้วก็อยากให้ทุกคนมาร่วมเชียร์พี่ๆกัน ใช่ครับ อ๋อ มันไม่เสียง มันต้องรอเสียงไหม ไม่ต้องใช่ไหมโอเค ได้ได้โอเค ครับผม ต่อพี่ต่อ
เรารู้สึกยังไง
ครับ อะไรครับ
วันนี้รู้สึกยังไง เราได้เห็นนะพี่ๆวันเขามี
ครับ ใช่เดี๋ยวเข้าชิงก็อยากให้ทุกคนมาร่วมเชียร์ว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปอ่า
ได้
มาถึงงานของเราสองคนหน่อย
ครับผม
มา H อี พี แรก on ไปแล้ว
ดูยังครับ ดูยัง สนุกไหมครับ ถ้าพี่สนุกผมก็ดีใจ อ่า
เป็นไงบ้างครับมา
ก็กระแสดีมากครับตกใจแล้วก็ช็อกเลย
ครับใช่ใช่
เพราะว่าพวกเราไม่เคยได้ได้เทรนด์ที่หนึ่งเลย แล้วก็แล้วก็แบบว่าสองแสน K คือแบบปกติจะแบบว่า ท้ายๆ Final อี พี เนาะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าแล้วค่อยถึงจะได้แบบแสนเกือบสองแสนอันนี้ได้สองแสนมาก็แบบค่อนข้างตกใจแล้วก็ก็กลัวแอบกลัวเหมือนกันว่ามันจะแบบจะเป็นไงต่อจะขึ้นหรือจะลงอะไรอย่างงี้เพราะเราแบบไม่เคยได้อย่างงี้มาก่อนก็ต้องมีระแวงมีกลัว
ใช่แต่ว่าถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะใช่
อ่าใช่สิพูดถูกครับใช่
เป็นไงมีเด็กคนนึงตื่นเต้นหนังสือหนังหาแทบไม่อ่านเลยยังไง
พี่ผมอ่านไม่ไม่อ่านจริงนะผมบอกก่อนผมแบบว่าผมอ่านอย่างเงี้ยใช่ปะผมนอนอยู่มี contact มาแบบ สองร้อยอะไรนะเทรนหนึ่งผมบุ๊ดบุ๊ดอย่างเงี้ยผมว่า อะไรอย่างเงี้ยเลยใช่
อืม
เป็นยังไงครับเทรนหนึ่งแฟนๆจัดมาให้
ใช่โอ้ยวันนั้นวันนั้นนอนนอนอยู่อุ้ยกระแสดีมากเลยแต่ว่าป่วยเดี๋ยวพรุ่งนี้สอบอีก
เออสภาพไม่ต่างกันสองคนใช่
ก็เลยแบบ
ปกติผมจะแบบไปเล่นแล้วใช่ไหมตอนนั้นผมต้องส่งเที่ยงคืนตอนนั้นจะประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วแหละว่าจะกลับมากลับมาบ้านใช่ครับ
เออดึกแล้ว
อ่ะแล้วเจอแฟนๆแฟนๆเรียกชื่อในซีรีส์หรือยัง
เรียนแล้วครับ
มีบ้างมีบ้างครับผม
มีบ้างมีบ้างก็จะมีซี-คีนกับจินเจโรมเจโรจินเจโรม
เจโรม เจโรมจิน
เนียนด้วยเนี่ยเราเนียนเหรอ
ฮะ อะไรหรอ
เราเนียนหรือเปล่า
เปล่านะ
เป็นไงเมื่อกี้ที่เดินแฟนๆเขามีเรียกไหมมีเจโรมไหม
ครับ อาจจะอาจจะเป็นซี-คีนอยู่ได้ยินเป็นซี-คีนอยู่ใช่
ใช่ใช่ใช่
แต่เราได้ดู อี พี แรกกับแฟนๆในในโรงภาพยนตร์ครั้งแรกด้วยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับผม
เป็นไงบ้าง
สนุกนะผมเอาจริงนะผมชอบดูซีรีส์ตัวเองในโรงมากเลยอ่ะอยากอยากให้มีทุก
อืมอืม
อี พี เลยในโรง อ้าวไม่ react เลยเลย
ครับ
ใครได้บ้าง
อ๋อ อาจจะ
ฝากถึงใครเลย
คุณ เอส ที พี
อ่า
อ้าวทันมุกไหมครับ
ทันพี่
อ๋อทันใช่ไหมทันใช่ไหมโอเคครับ
แต่พี่ไม่อยากแปล
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ช่วงนี้คุณตลกเหมือนกันนะ เป็นยังไงบ้าง แฟนๆเขาก็แบบ
เพื่อนชอบกันมากเลยครับแฟนบอกว่าเออได้เห็นมุมใหม่น้องซีอ่า
ครับ ใช่ถือว่าเสียงตอบรับดีแบบทุกคนก็ตกใจว่าทำไมซีเป็นอย่างนี้แต่ว่าผมก็เตือนไปแล้วว่าผมจะไม่เหมือนตัวเองเท่าไหร่นะใช่
นี่
ซีที่แตกต่างไปเยอะมากๆ
ใช่ใช่ใช่เล่นเล่นเป็นตัวละครครับผมใช่
ใช่ ป้าผมก็บอกเลยเฉยๆว่ามันเป็นมุมหนึ่งของซีเหมือนกันที่แบบทุกคนยังไม่เคยเห็น ซึ่งผมเคยเห็นแล้ว
อืม
นี่ขิงหรือเปล่า
ไม่ไม่แบบว่า ก็ผมบอกไปแล้วทุกสัมภาษณ์ว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่แบบว่าเห็นอีกด้านหนึ่งของซีใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
ปกติเราก็เห็นอยู่แล้วบ้าง
เห็นบ้างครับเห็นบ้างเวลาเขาแบบเวลาดึกๆเขาจะเป็นอย่างนี้ แบบเหมือนเป็นช่วงเวลา
เวลาดึกๆเหรอ
เขาเรียกเขาเป็น night guy อ่ะ
อ๋อใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ช่วง
พอกลางคืนแล้วเราจะคึกอย่างเงี้ยหรอ
ช่วงกระปี้กระเป๋าอ่ะเป็นช่วงเวลาตกค่ำอ่ะ
อ๋อหรือมันคือเหมือนเฮือกสุดท้ายของพลังที่มีอยู่ตอน
ใช่
เออประมาณนั้นแล้วเราก็จะไปนอนแล้วอะไรเงี้ยแบบเหมือนเราดึง
นี้ ก็เลยใช้ให้หมดใช้หมดตอนกลางวันไป
ประมาณนั้น
เหมือนเขาเพิ่งตื่นนะเวลาแบบอย่างนั้นผมรู้สึกเหมือนมีแรงอะอะไรตอนกลางคืนใช่แบบไอ้กลางตอนเช้าผมจะเป็นผมที่มีมี energy ซีก็จะไม่มีแล้วพอตอนเย็นผมจะไม่ค่อยมีซีจะมีจะสลับกัน
เพราะเราแบบมาแต่เช้าเราดีแต่เช้าเนาะ
ใช่ใช่เรากินข้าวตอนเช้าเรากิน
งั้นก็ฝากค่ะซีรีส์ของเราซะหน่อย
ครับผม
อี พี สองใกล้แล้วเรื่องราวมันเดินเร็วเหมือนกันนะกำลังจะมาถึงแบบ
อืม
ลมตีขอโทษทีครับ
ก็คือกำลังจะแบบอ่ะได้มีว่าแบบแฟนๆจะได้เห็น moment บางอย่าง
ครับผม
จาก อี พี สองของเราสองคน
เฮ้ยพูดเหมือนดูแล้ว
เอ้ย
ดูแล้วหรือยัง
แค่ตัวอย่างไงหน่อยนึง
อ๋อ โอเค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 
มีหน่อยนึง
มีหน่อยนึงมีหน่อยนึง
ได้ next episode สิพี่พี่ดู
อ่าใช่ครับ
อืม
ถึง
เอ้ย
เราเป็นไง
ดีพี่ดีเนาะ
เป็นยังไงแฟนๆจะได้เห็นอะไรใน อี พี สอง
อี พี สองนะครับพูดตามตรงพวกเราสองคนยังไม่ได้ดูแต่ว่าจากการอ่านบทเนี่ยบอกเลยว่าสนุกมาก
ใช่ สนุกอีกเช่นเคย
มันมัน ใช่มันจะเริ่มมีแบบอ่ะมันเริ่มเริ่มเป็นเจาะที่ story ละว่าจะอะไรจะเป็นมายังไงอ่า
เริ่มเริ่มเขาเรียกว่าอะไรอะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาแบบเข้มข้น
อ่าอย่างจริงจัง
ใช่
ความฝันของเราจะออกมาอยู่ข้างนอกให้เห็นแล้ว
หรือเปล่า
อ่า
ใช่
ก็มีหนึ่งซีนแล้วจาก อี พี หนึ่งถูกไหม
อืมใช่ใช่ใช่
ที่เราฝันอ่ะเขามาเคาะกระจกข้างรถแล้ว
ครับ ครับผม ครับใช่ใช่ใช่
ใช่แต่ว่า ก็ตัดไปเลย
เออเราก็ตัดไปเลย
ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าต้องรอดูนะครับใช่
ใช่ เออ
ที่คอรถอ่ะอาจจะเป็นฝันก็ได้ฝันซ้อนฝัน
เอออาจจะเป็นฝันหรือเปล่า
ก็ต้องให้แฟนๆเราติดตามเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
มาถึงงานใหญ่ประจำปีของค่ายเราซะหน่อย
ครับผม
Starlympic
อ๋อ
ใช่ครับ
ปีนี้
ได้ครับผม
เป็นไงสองหนุ่ม
Starlympic ตอนนี้ปีนี้เราย้ายฝั่งละ
ใช่เราไปอยู่
เรามาอยู่
Shadow Eagle
อ่าเป็นคงเท่ๆ cool ๆ
หลังจากที่อยู่ไลชินอะไรอะไรนะ Lightning Cheetah มาสองปี
Lighting Lightning Cheetah
เอองั้นปีนี้เรากีฬาอะไรครับ
เราเป็นบ้านเหมือนเดิมครับแต่ปีนี้จะ
อ่า
ครับ
ไม่กิ้ง
ผมวิ่งผมวิ่ง
วิ่งเหมือนเดิมแปลว่ายังเป็นกีฬาเดิมทั้งคู่
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ใช่ใช่
เป็นไงปีนี้เราเตรียมแบบ up level ไหม
อาจจะยัง
อ้าวทำไม
อืมเอาเวลาไหนไปเล่นบาสนะพี่ <laughs> ตอนนี้
แล้วอ่ะแล้วถ้าพี่ๆเขานัดซ้อมกันเราจะมีเวลาไหมอ่ะ
มีอยู่แล้วเพื่อพี่ๆเราก็มีให้อยู่แล้วนี่
อืม
ปีที่แล้ว
ครับผม
ก็จะเห็นอ่ะฝีไม้ลายมือเนาะในสนามบาสในการวิ่ง
ในการกิ้ง กิ้ง
วิ่งตามลูกพี่
แล้ว
อ๋อ
กิ้งเลยไงที่ตอนนั้นกิ้งเลยพี่นิวกิ้งแล้วพี่นิวอุ้ม
พี่ทั้งวิ่งแล้ววิ่งทั้งวิ่ง
วิ่งใช่วิ่งแล้วกิ้ง
อืม
ปีนี้จะยังไง
อะไรก็ได้ของไม่กิ้งก็พอที่ผมบอก
เราเป็นน้องคีนคนเท่ไหมเราอยากรอรูปแฟนๆที่แบบโชว์บาสเท่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ต้องดูว่าเหนื่อยไหม
เออ เออหรือเราจะซ้อมท่า
ไม่เอากิ้งพี่เจ็บเลยตอนนั้นเจ็บเจ็บเป็นแผลนะตอนขึ้นเวทีอย่างเงี้ยนะพี่
เออใช่ไหมเราเจ็บขา
ใช่
แล้วยังไงอ่ะเราเรายังไงเราปีนี้
ปีนี้ก็อะไรก็ได้ที่ไม่กิ้งยืนยันคำเดิมใช่ครับ
ก็ต้องรักษาร่างกายให้ดี
ใช่ครับอย่างเช่นเจอพี่นิวปุ๊บผมวิ่งหนีเลย
อืม
ถึงมีลูกอยู่ก็ ส่งให้คนอื่น
อาจจะต้องอาจจะต้อง
หนีไปก่อน
save ตัวเองใช่
ใช่ save ตัวเองครับใช่เพราะปีนี้เรามีโชว์สุดพิเศษไว้ทุกคนได้ดู
มากขึ้น ใช่ถูกต้องแล้วครับ
อ่า
ก็วิ่งหนีเราลองกันเราวิ่งกับเขาถูกไหม
เฮ้ยน่าสนใจนะน่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจ
แต่แต่วิ่งก็ล้มได้เหมือนกันนะเออ
เออจริงครับอะไรก็ได้อย่า twerk เหมือนพี่เอมมี่ก็ <laughs> โคตรชอบช็อตนั้นเลย
อย่างปีที่แล้วก็เอ้ยฝีไม้ลายมือไม่เบา
ใช
ใช่ใช่
นะ
่
วิ่งคอยเท้าที่เหมือนกันนะ
เรา เราสับสุดรอบเดียวแล้วเราก็เหนื่อย
อ้าว
รอบเดียวเท่านั้น
กะว่าปีนี้จะยังไงดีกี่วิดีร้อยเมตร
กี่วิวันนี้เอ้ยปีนี้ต้องเร็วกว่าเดิม เออเราเราเราจะสับแบบหนักกว่าเดิม
อืมคือกะสับอีก
สับสับอีกเลย
ปีที่แล้วแฟนๆถ่ายแทบไม่ทันเลยน้องปุ๊บแบบไอ้แบบ
แต่ว่าเร็วมากไง
เร็วเร็วเร็วแป๊บเดียวเองเนาะได้วิ่งแป๊บเดียวเองเพราะว่ามันเร็วใช่
มันเร็วมันร้อยเมตรอะเนาะ
ใช่มันร้อยเมตรเร็วเร็ว
อ่ะแล้วใน part อย่างปีนี้แล้ว part คอนเสิร์ตล่ะเราสองคนจะมีโชว์อะไรไหมปีที่แล้ว
ครับ ครับ มีนี่มันอยู่ใน list รายชื่อ
มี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 
ใช่ไหมล่ะครับ
ใช่ครับใช่
ในใน Starlympic คอนเสิร์ต
ใช่ก็แบบเออ spoil อย่างงี้ไงเออ
อ๋อให้ spoil
ผมว่ารอดูดีกว่าเออเดี๋ยวมันไม่พิเศษเพราะว่าเขาเรียกว่า
อ่า
special show
ใช่มีร้องครับมีร้อง
เออ
มีร้องอยู่บนเวที มีไฟ
ถือไม้ด้วย
ถือไมค์ด้วยอุ้ยเก่งจังเลยเออสุดยอดสุดยอดครับพี่ ประมาณนั้นเออ spoil ใช่มีขึ้นลิฟต์ด้วยครับขึ้นลิฟต์ ปีนี้ปีก่อนมันสกูตเตอร์ปีนี้เป็น รถแทรกเตอร์
แฮกเตอร์เลยเหรอ
แทรกเตอร์หรือแทรกเตอร์ ที่ตัดหญ้าพี่แทรกเตอร์หรือแทรกแทรก
เราตัดยาวแฮกเตอร์ไงแฮกเตอร์แฮกเตอร์
นั่นแหละครับใช่พี่ ไม่รู้เหมือนกัน
ถามถามไม่ได้หรือยัง
อ่ะนะ
ไปถามคุณ เอส พี หรือยัง
เพื่อเพื่อมีสปอนเซอร์เข้ามาเราก็สามารถแสดงโชว์บนเวทีได้ เปิดพื้นที่นะครับรถแทรกเตอร์เข้ามาได้เลยครับ
พี่ปีจะไปกับเขาไหมเอาไหม
ครับอ่ะอ่ะ
เอาเอา
อะไรรถรถแท็กเตอร์อะครับ
เรื่องเต้นเราไม่ติดเลย ถ้าเขาขับเราต้องด้วยนะ
อ่ะ
ซีน้ำบนหลังคา
เออ
ใช่
เอาเถอะครับ
เอาแต่ก่อน
spoil ที่ไม่ใช่ spoil แน่ๆเนาะอันนี้คือแน่นอนว่าจะไม่มีเกิดขึ้นแน่
ใครจะไปรู้ อาจจะมีสปอนเซอร์เข้ามาเย็นนี้ก็ได้อ่า
ๆพี่รอเนาะพี่รอดู
ถ้ามีจริงนี่ฮานะพี่
เอามาถ้างั้นฝากเราสองคนดีกว่าแฟน
ครับผม
ครับก็ขอฝากไหนใครว่าพวกมันไม่ถูกกัน Head to Head ด้วยนะครับ ก็เอ่ออาทิตย์นี้เป็นตอนที่สองแล้วนะครับ ก็ขอฝากทุกคนด้วยนะครับ อี พี หนึ่งก็เข้มข้นแล้ว อี พี สองก็ยังเข้มข้นมากกว่าเดิมอยู่นะครับ
แล้วก็ on air ทุกวันอาทิตย์นะครับ เวลาสองทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า แล้วก็ทางแอปพลิเคชัน TrueVisions Now นะครับ แล้วก็ฝาก Starlympic กันด้วยครับ
ใช่ครับ ถึงว่าบัตรจะหมดไปแล้วแต่ว่ายังมีเปิดขาย live streaming อยู่นะครับ
อ่าใช่ครับผม
ก็ ไปร่วมรับชมกันได้เนาะ
อ๋อแล้วตอนนี้หมอดูทักครับดูได้ใน YouTube แล้วนะครับ ไปดูได้
เออ ครับผม
เรื่องราวของมาวินและเออถึงจะเป็นสี่ตอนเป็นสี่ตอนนี้คุณตาป้ามากๆเลยอ่า
ครับ
แฟนๆก็คือฟินแน่นอน
ฟินแน่นอน
เอาไปย้อนดูกันได้เนาะใช่ไหม
ใช่ครับ อยากเห็นบุคลิกภาพซี นิ่งๆคิดนิ่งๆเป็นยังไง
อืม
ไปดูได้
เคยเห็นกินนิ่งๆไม่ค่อย ยังไงจ๊ะ
เนี่ยเราเปิดประเด็นมาอีกแล้วเออ
ไม่น่าพูดเลยผมขอโทษครับ
ไม่แต่แต่ อาจจะได้เห็นไง เอออาจจะได้เห็นจำได้ว่าซีเคยบอกว่าคีนนิ่งขึ้น
ไม่ละเออไม่นิ่งเหรอครับผมรู้สึกเออนิ่งมากเลยนะพี่
อาจจะยัง
แบบมันไม่ alert อ่ะ มันไม่โวยวาย
ไม่ได้ alert มากแต่ก็จะเห็นคุณวิ่งไปวิ่งมาเดินไปเดินมา
ใช่ ผมอยากรู้จริงๆนะทำไมซีรีส์ที่ผมเล่นน่ะ
วิ่งเยอะเนาะ
วิ่งเข้าฉากเดินเข้าฉาก ล้ม ปีนต้นไม้ ล้มเก้าอี้อีกแล้ว แล้วก็วิ่งในฉากที่ที่ผมบอกว่าล้มสะโพกอ่ะ พี่นิวไม่เอามาลง ล้มปักเข้าไปอย่างนี้เลย ผมเลยแบบว่า ซีลองไหม เห็นไหม ลองแบบวิ่งเข้าฉากอะไรลองดู เฮ้ยเดี๋ยวเขามีวิ่งเข้าแล้ว
ใช่ มีมีแล้วมีแล้ว
มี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 เขามีวิ่งแล้ว แฮปปี้มากยังไม่ถึงอยากเห็นให้ดูคนว่า แสดงดีมากจนโฟกัสไปว่าซีวิ่งแล้วเขาแสดงดีเกิน